ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราก็มาดูเนื้อหาในบทที่1นะครับในบทสนทนาที่2หรือว่า Dialogue 2นะครับ เรื่องของ Hello และ Goodbye นะครับก็เป็นการทักทายนะครับ ก่อนจะมาดูบทสนทนาเรามาดูคำศัพท์ก่อนนะครับ คำศัพท์ก็มีคำว่าแนะนำนะครับก็คือแนะนำนะครับ សូមណែនាំខ្លួនนะครับขอแนะนำตัวเองนะครับសូមนี่แปลว่าขอเนาะ แนะนำก็แนะนำខ្លួនก็คือตัวเองนะครับ ចិនนะครับចិនก็คือจีน ស្រុកចិន ประเทศចិនก็คือประเทศจีนนะครับพูดស្រុកចិនก็ได้ประเทศចិនก็ได้นะครับ ស្រុកចិនนี่อาจจะเป็นภาษาปากหน่อยแต่ว่าประเทศចិនนี่เป็นทางการกว่านะครับ ถัดมานะครับนิสิตนะครับนิสิตก็คือนักเรียนนะครับนักศึกษาส่วนมากใช้หมายถึงนักศึกษานะครับ ขแมก็คือเขมรนะครับ ถัดมานะครับស្រុកខ្មែរប្រទេសខ្មែរប្រទេសកម្ពុជាนะครับอันนี้ก็ แทนชื่อประเทศ กัมพูชานะครับอาจจะใช้คำว่าស្រុកខ្មែរก็ได้อันนี้ก็ เป็นภาษาพูดนะครับประเทศเขมรอันนี้เป็นทางการหน่อยแล้วก็ประเทศกัมพูชีอันนี้ก็เป็นทางการกว่านะครับ ពេលថ្ងៃนะครับពេលថ្ងៃก็คือเวลากลางวันนะครับពេលนี่แปลว่าเวลาថ្ងៃแปลว่ากลางวัน เรียนนะครับเรียนก็แปลว่าเรียนเหมือนในภาษาไทยนะครับเนวแปลว่าอยู่ที่ หรือแปลว่าอาศัยอยู่ที่ก็ได้นะครับ សាកលវិទ្យាល័យนะครับแปลว่ามหาวิทยาลัย ពេលយប់เวลากลางคืนนะครับយប់แปลว่ากลางคืน សណ្ឋាគារแปลว่าโรงแรมขนาดใหญ่นะครับ ហាងបាយ ហាងបាយแปลว่าร้านอาหาร ហាងก็ร้านนะครับបាយก็ข้าว ร้านข้าวร้านอาหารนะครับ អរគុណแปลว่าขอบคุณนะครับ លាហើយนะครับแปลว่าลาแล้วนะครับលាก็คือลาហើយก็คือแล้วลาแล้วนะครับขอลา ជួបគ្នាนะครับแปลว่าพบกันนะครับថ្ងៃក្រោយนะครับแปลว่าวันหลังนะครับថ្ងៃก็วันក្រោយแปลว่าหลังថ្ងៃក្រោយแปลว่าวันหลังหรือวันถัดไปนะครับ ជួបគ្នាថ្ងៃក្រោយก็คือ เจอกันวันหลังนะครับอันนี้ใช้ในตอนลา ทีนี้เราก็มาดูบทสนทนานะครับก่อนจะดูความหมายเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังรอบหนึ่งนะครับ សួស្តីខ្ញុំឈ្មោះគួងបុរីសូមទោសសូមណែនាំខ្លួនសួស្តីខ្ញុំឈ្មោះវៃលីមកពីស្រុកចិនខ្ញុំជានិស្សិតមកពីស្រុកខ្មែរពេលថ្ងៃរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យពេលយប់ធ្វើការនៅសណ្ឋាគារចុះលោកស្រីពេលថ្ងៃបង្រៀនភាសាចិនហើយរៀនភាសាខ្មែរ ពេលយប់ធ្វើការនៅហាងបាយចិន អរគុណលាហើយ លាហើយជួបគ្នាថ្ងៃក្រោយนะครับ ทีนี้ก็มาดูความหมายนะครับ อันนี้ก็เป็น ฝ่ายชายคือโบไรนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงคือเว่ยหลีนะครับซึ่งเป็นคนจีนนะครับ ฝ่ายชายพูดว่าសួស្តីสวัสดีខ្ញុំឈ្មោះគួងបូរីนะครับผมสวัสดีผมชื่อกวงโบไรนะครับ សុំទោសសូមណែនាំខ្លួនนะครับขอโทษ กรุณาแนะนำตัวเองนะครับฝ่ายหญิงตอบว่าសួស្តីสวัสดี ខ្ញុំឈ្មោះเวยหลีนะครับฉันชื่อเวยหลีមកពីស្រុកចិនนะครับมาจากประเทศจีน ผู้ชายก็แนะนำตัวว่าខ្ញុំជានិស្សិតผมเป็นนักศึกษาមកពីស្រុកខ្មែរมาจากประเทศเขมร ពេលថ្ងៃរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យนะครับตอนกลางวันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย ពេលយប់ធ្វើការនៅសណ្ឋាគារตอนกลางคืนทำงานอยู่ที่โรงแรม เจ้าโลกสไรแล้วคุณผู้หญิง แล้วคุณผู้หญิงล่ะนะครับ ผู้หญิงก็ตอบว่าពេលថ្ងៃបង្រៀនភាសាចិនนะครับ ตอนกลางวันสอนภาษาจีนนะครับហើយរៀនភាសាខ្មែរและเรียนภาษาเขมรนะครับ ពេលយប់ធ្វើការនៅហាងបាយចិនนะครับตอนกลางคืนทำงานอยู่ร้านอาหารจีน អរគុណលាហើយขอบคุณลาก่อนนะครับ ฝ่ายชายก็ตอบว่าលាហើយนะครับลาก่อน ជួបគ្នាថ្ងៃក្រោយเจอกันวันหลัง ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។